สัมมนา CEO ลับคมธุรกิจในตอนที่ 4 ตอนนี้นะครับเสนอตอนเรื่องของผู้หญิงเก่งธุรกิจแกร่งจะเป็นตอนเกี่ยวกับธุรกิจซึ่งมีทายาทมารับหน้าที่ต่อเป็นรุ่นที่ 3 นะครับและเธอเป็น Gen Y ด้วยก็คือมีอายุอยู่ในช่วง 20 ถึงประมาณ 35 ปีเพราะเธอเข้ามาเป็น CEO ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 26 ปีซะด้วยซ้ำนั่นคือผู้บริหารของ Classic Gold Future จะพาไปดูกันครับว่าเธอสามารถต่อยอดธุรกิจและมีแนวคิดในการบริหารงานยังไงบ้างนะครับ
ค่ะไปฟังเลยนะคะจากคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลนะคะช่วงนี้คุณมนัยชันธนวัฒน์และทีมงานลากันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพราะว่าเข้ามาเป็น CEO เนี่ยตั้งแต่อายุ 26 เท่านั้นเองใช่ไหมฮะแล้วหลายคนเนี่ยก็มองนะครับว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจทองคำโดยเฉพาะใครที่เคยฟังข่าวเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวด้านทองคำจะเจอเหมือนกับผม นามสกุลเหมือนกันสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นรุ่นลูกมาดูแลสักพักหนึ่งเปลี่ยนเป็นรุ่นหลานมาดูแลทำไมตระกูลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทองคำในเมืองไทยนี่
ค่ะ ก็มีไม่กี่ตระกูล
มีอยู่ไม่กี่ตระกูลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามารับผิดชอบต่อเป็นลูกไม้ตกใต้ต้นทุกคนเลยแหละฮะหรือยังไงครับคุณนัทครับ
ค่ะ อ่า อืม
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องสวัสดีท่านผู้ฟังในวันนี้ทุกท่านนะคะแล้วก็อย่างคำถามเมื่อกี้นะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจทองคำในบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรามีร้านทองค่อนข้างมากนะคะจริงๆแล้วถือว่าเป็นประเทศอันดับต้นๆในโลกนะคะที่ถือว่าบริโภคทองคำในตลาด physical มากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าในทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกๆตระกูลจะมีรุ่นลูกรุ่นหลานมาสืบทอดนะคะเพราะว่าอย่างร้านทองเนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยสภาพแวดล้อมสังคมปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะคะมีการเปลี่ยนอย่างผลิตภัณฑ์ทองคำเนี่ยจากสมัยก่อนเราใส่กันสร้อยทองรูปพรรณนะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยทองคำถูกมองในแง่การลงทุนมากขึ้นนะคะถูกบริโภคในแง่การลงทุนทั้งทองคำแท่งตลาด Gold Future ก็เข้ามานะคะทองคำไม่ได้ถูกมองแค่ physical เท่านั้นตอนนี้เข้ามาในตลาดทุนกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นร้านทองที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือมีการ adapt เลยเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะก็นิ่งๆเขาเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่พัฒนานะคะแต่ว่าคนอื่นก้าวไปแล้วก็ผลิตภัณฑ์นักลงทุนแล้วก็ผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปด้วยในสภาพแวดล้อมในตอนนี้นะคะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะคะรุ่นลูกเนี่ยรุ่นหลานพอเรียนจบกลับมานะคะรู้สึกว่าจะให้มานั่งเฝ้าร้านทองนะเหมือนเดิมก็คงไม่ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นบางคนก็ไปทำในธุรกิจอื่นๆนะคะไปทำรถบ้างนะคะไปทำโรงแรมบ้างนะคะอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแต่เพียงแต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นนะคะนักลงทุนอาจจะไม่ได้เห็นคนกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า ธุรกิจมีอยู่ไม่กี่ตระกูลเท่านั้นที่รุ่นลูกรุ่นหลานมาทำเพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานที่มาทำเนี่ยก็พยายามที่จะต่อยอดธุรกิจนะคะแล้วก็พอออกมาเป็น speaker แล้วเนี่ยก็เลยทุกคนก็เลยมองเห็นอยู่แค่ตรงนี้นะคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลายๆคนที่ มีมืออาชีพหรือว่ามีคนข้างนอกเข้ามาทำนะคะเพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่คนที่ออกมาเป็น speaker ก็เลยคนภายนอกก็เลยไม่เห็นก็อย่างของทาง Classic Gold Future เองนะคะเข้ามาในตลาดทุนมาเป็นโบรกเกอร์ตัวแทนซื้อขายนะคะแล้วก็
ครับ
Product เราจากเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแค่ตลาด ทองคำก็คือ Gold Futures เท่านั้นนะคะจากพอมาถึงปัจจุบันเรามีการขยับขยายผลิตภัณฑ์เข้ามาในตัวตลาดหุ้นด้วยนะคะแล้วก็มี Product Oil Future มี Product อื่นๆนะคะพอมีเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าจากจะใช้ประสบการณ์แค่ Family Business คงไม่พอนะคะ
อืม
เราก็ต้องอาศัยทีมงานหรือคนข้างนอกเข้ามาช่วยเสริมนะคะให้ธุรกิจเติบโตขึ้นไปแล้วก็ช่วยต่อยอดธุรกิจกันไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบว่า
ครับ
คำถามว่าธุรกิจณปัจจุบันนี้ทองคำจริงๆก็มีหลากหลายนะคะหลากหลายแล้วก็มีทีมงานแล้วก็มีคนสมัยใหม่รุ่นใหม่เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นเพียงแต่ว่าคนภายนอกอาจจะไม่ได้เห็นตรงนั้นเท่านั้นค่ะ
ครับอย่างคุณนัทนี่ถือได้ว่าเป็น generation ที่เท่าไหร่ของคลาสสิกโกแล้วฮะ
คือจริงๆทางนัทเนี่ยเป็น generation ที่ 3 ถ้าทำเกี่ยวกับทองคำนะคะก็คือตั้งแต่รุ่นคุณปู่มาจากเมืองจีนนะคะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำนะคะแล้วก็รุ่นคุณพ่อสืบสานนะคะแล้วก็มีการแต่ว่าทุกๆรุ่นต้องพูดว่ามีการขยับขยายทุกๆรุ่นนะคะอย่างคุณพ่อเนี่ยจากร้านทองเราขายส่งทองรูปพรรณทองคำแท่งให้กับร้านทองทั่วประเทศไทยนะคะ
อืม
แล้วคุณพ่อก็มีการเปิดบริษัทตัวทองคำแท่งบริษัทคลาสสิโกนะคะนำเข้าส่งออกทองคำแท่งนะคะแล้วก็ถือว่ามีการขยับขยายทางด้านเกี่ยวกับทองคำให้ครบวงจรมากยิ่งขึ้น support ตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่าธุรกิจต้องบอกว่าเราก็พยายามที่จะพัฒนาให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอยู่เท่าเดิมเนี่ยการขยับขยายอาจจะทำได้ยากหน่อยในสังคมณปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็พยายามจะแตกลายแล้วก็ให้เราอยู่ได้ด้วยตัวเองก็คือพยายามทำให้ครบวงจรตั้งแต่ลายการนำเข้าส่งออก refine นะคะเหมือนกับรีไซเคิลทองคำมาใช้ใหม่ได้นะคะตรงนี้เราก็พยายามที่จะตั้งแต่กระบวนการนำเข้าทองคำเข้ามาในประเทศผลิตนะคะมีการขาย trading ในประเทศนะคะแล้วก็มีการส่งออกกลับไปต่างประเทศอีกอันนี้เราก็พยายามที่จะทำครบวงจร
นี่ถือว่าครบวงจรแล้วนะคะ
ค่ะ
มีสามารถจะต่อยอดอะไรไปได้อีกไหมคะสำหรับธุรกิจทอง
คือถ้าเกิดในทองเพียวๆนะคะไม่ได้พูดถึงไปทางด้านจิวเวลรี่หรือว่าทางด้านทองคำเปอร์เซ็นต์ต่ำอันนี้เรายังไม่ได้ขยายไปตรงนั้นนะคะเราก็ถือว่าเราทำทองคำอย่างครบวงจรแล้วนะคะเพียงแต่ว่าพอมารุ่นนัดเนี่ยก็ถือว่ามีการขยับขยายต่อเข้ามาในตลาดทุนพอดีเราได้รับโอกาสตรงนี้ต้องพูดว่าตลาดอนุพันธ์นะคะก็มีการเปิดรับสมัครสมาชิกนะคะแล้วก็กำลังจะเพิ่ม
ค่ะ
Product จริงๆ Gold Futures เนี่ยในตลาดทั่วโลกมีอยู่มานานแล้วนะคะแต่ว่าตลาดบ้านเราเพิ่งมีมาไม่ถึง5ปีเท่านั้นนะคะพอตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยนะคะก็จะเปิด Product เพิ่มตรงนี้ก็เลยให้โอกาสกับ ต้องบอกว่าผู้ค้าทองคำให้เข้ามาร่วมตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยนะก็คิดว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะขยับขยายแล้วก็ต่อยอดลายในธุรกิจ จากณปัจจุบัน ทองคำเรามีครบวงจรแล้วนะคะแต่ว่า พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเริ่มมีการมองทองคำในรูปแบบการลงทุนมากขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าการ trading ทองคำสมัยก่อนเนี่ยเทรดตัวทองคำ physical ก็คือรูปพรรณมาสวมใส่นะคะแต่ณปัจจุบันมีนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรในราคาทองคำที่มีการปรับเปลี่ยนผันผวนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ก็คือในตลาด TFEX นะคะคุณณัฐธีคะเป็น CEO Gen Y นี่นะคะหลายคนก็บอกว่าแหมประสบการณ์ยังน้อยนิดนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมานิดเดียวค่ะมีโอกาสที่จะพลาดเยอะค่ะค่ะเคยเจอคำถามแบบนี้ไหมคะว่าเอ๊ะแบบเป็นอาจจะยังเป็นเด็กอะไรเงี้ยดูไม่น่าเชื่อถือแล้วก็มีโอกาสพลาดแล้วอาจจะทำให้คนไม่ไว้วางใจค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากประสบการณ์ก็ยังน้อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยอมรับว่ายังไงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะพลาดหรือว่าการเรียนรู้หรือการทำแต่ละอย่างเนี่ยบางทีประสบการณ์เรายังไม่มากพอโอกาสที่จะก้าวพลาดมันมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าต้องเล่าอย่างนี้ว่าตอนแรกที่นัดมาเริ่มทำนะคะอายุยังน้อยกว่านี้อีกนะคะเพราะฉะนั้น
อือฮึ ค่ะตอนนั้นเท่าไหร่นะคะ
ยังไม่26ค่ะ
โอ้
ยังไม่26 ก็คือ
ตอนนี้นี่คือ28 โอเค
28 ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าพออายุยังน้อยเนี่ย
อือฮึ
ประสบการณ์ในการทำงานหลายๆอย่างหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตเราก็ยังไม่มากพอนะคะแต่ว่าคือเราเคยเครียดแล้วก็กดดันในทุกๆเรื่องนะคะแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการที่ผ่านมาได้เนี่ยก็คือทั้งครอบครัวนะคะเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยถือว่าช่วยค่อนข้างมากนะคะคุณพ่อท่านสอนได้ดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าท่านไม่เคยตำหนิในการทำงานนะคะท่านเหมือนกับให้โอกาสเราแล้วก็ปล่อยให้เราคิดตัดสินใจเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยคือเราเคยทำในหลายๆอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่เราเข้าไปทำนะคะบางอย่างถูกบางอย่างผิดบางอย่างเรากลับมาคิดในตอนนี้เรารู้สึกว่าถ้าเราย้อนกลับไปได้นะคะเราอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นเราอาจจะเปลี่ยนการคิดการตัดสินใจในณเวลานั้นก็ได้นะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่า คุณพ่อท่านก็บอกนะคะว่าการทำทุกๆอย่างนะคะถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้รับไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดในทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนกับถ้าเราไม่ทำเราไม่ตัดสินใจเราก็ไม่มีทางรู้หรอกนะคะเราฟังเราอ่านหนังสืออย่างเดียวเราไม่ได้ลองทำเองนะคะเราก็คงไม่ทราบว่าถึงณจุดนั้นเนี่ยทุกๆอย่างมันอาจจะผันแปรได้นะคะเราตัดสินใจอย่างนึงแต่ตัวแปรไม่ใช่เราอย่างเดียวนะคะ
ครับ อืม ครับ
เรามีคนที่เราตัดสินใจด้วยเรามีสภาพแวดล้อมนะคะมีลูกค้ามีคนทำงานอีกหลายๆอย่างที่เราอาจจะต้องคิดถึงเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่นัดผ่านมาเนี่ยนัดก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้ทำและเราก็มองในมุมกลับกันนะคะว่าคือการที่เราได้เข้ามาทำในณอายุเท่านี้นะคะ
อืม ครับ
การลองผิดลองถูกแต่ละอย่างหรือว่าการกล้าเสี่ยงในแต่ละสิ่งเนี่ยเราอาจจะกล้ามากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าการก้าวพลาดในแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าการที่ถ้าเรามองอีกมุมนะคะถ้าเราทำในเมื่อเราอายุมากกว่านี้นะคะแล้วก็ประสบการณ์แน่นมากกว่านี้เนี่ยการก้าวแต่ละครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องคิดมากกว่านี้ค่อนข้างมากแล้วก็การล้มแต่ละครั้งอาจจะการจะลุกขึ้นมาได้เนี่ยมันหนักกว่านี้
เพราะว่าเราอายุยังน้อยข้อเข่ายังไม่เสื่อมเวลาล้มไปก็เลยลุกเร็วกับคนอายุเยอะนะฮะแต่ว่าปกติในวงการธุรกิจเนี่ยเรามักจะพูดกันว่ารุ่นที่1เนี่ยเป็นรุ่นที่สร้างใช่ไหมฮะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเลยจากนั้นรุ่นที่2ก็ทำให้ธุรกิจขยายตัวแล้วจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งก็มารุ่นที่ 3นี่แหละครับ
นะคะ อ่า รุ่นที่สามอ่า
กดดันไหมครับคุณนัทกับการเป็นรุ่นที่3ของคลาสสิกโกลด์เนี่ยฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าจะกดดันเนี่ย คงกดดันตั้งแต่เข้ามาแล้วก็มาเริ่มขยับขยายธุรกิจอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเป็นรุ่นที่เท่าไหร่การที่เขาบอกว่ารุ่นที่3เนี่ยโอกาสจะเจ๊งเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารุ่นที่1รุ่นที่2เขาสร้างมาเยอะแล้วนะคะพอมาถึงรุ่นที่3เนื่องจากจริงๆแล้วอย่างเจนนี้ด้วยซ้ำนะคะเจนนี้ความอดทนก็รู้ว่าเจน
ครับ
Y เนี่ยความอดทนอาจจะน้อยนะคะการปรับเปลี่ยนต่างๆก็ค่อนข้างมากนะคะการเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างเราเห็นคนรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยสมาธิอาจจะสั้นบางทีเรารู้สึกว่าทำไมคนรุ่นใหม่มีการ
ฮะ
turnover ในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากทุกคนเขารู้สึกว่าอยากจะลองอะไรใหม่ๆนะคะทุกคนเหมือนกับมีไฟแรงอยู่นะคะแต่ว่าถ้าคนรุ่นเก่าๆเขาอดทนนะคะแล้วก็ฟังอะไรเขาฟังค่อนข้างเยอะแต่คนรุ่นใหม่บางทีเขารู้สึกว่าความคิดเขาถูกทุกคนเก่งหมดนะคะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยอย่างยิ่งณปัจจุบันเนี่ยทุกคนมีความรู้เยอะนะคะเรียนเยอะอ่านเยอะศึกษาเยอะนะคะแต่ว่าจะรู้จักการนำความคิดตรงนั้นหรือว่านำไป
อืมอืม
apply การใช้งานทำอย่างไรนะคะบางทีเราเลยรู้สึกว่า ในการทำงานในปัจจุบันนะคะเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆให้ไปตามสภาพสังคมแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็คนเราเนี่ยเราอาจจะต้อง
ครับ
ทำให้ทุกอย่างให้เขารู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นแล้วก็มีอะไรมีเป้าหมายในแต่ละครั้งนะคะให้ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าถ้าเกิดงานเดิมๆทำเรื่อยๆนะคะคนรุ่นใหม่อาจจะเบื่อนะคะอันนี้คือเหมือนเป็นลักษณะของคนรุ่นใหม่อยู่แล้วแล้วเนื่องจากเราอายุยังไม่เยอะนะคะเราก็เลยอาจจะเข้าใจ ในลักษณะแนวคิดของเขารวมถึงไปถึงลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักที่เราพยายามที่จะผสมผสานแล้วก็เข้ามาใช้ในการทำงานแต่แล้วเนี่ยพอการที่นัดเป็นคนรุ่นที่3 นะคะแล้วก็การที่จะเข้ามาทำตรงนี้เนี่ยบางทีแล้วจริงๆแล้วกดดันตั้งแต่ว่าการจะรักษาสิ่งที่รุ่น1รุ่น2สร้างมาทำยังไง
ครับ เออ
อันนั้นก็ยากแล้วนะคะแล้วเรายังจะต้องทำให้ดีกว่าเนี่ยอันนี้ยิ่งกดดันกว่าเดิมนะคะแต่จริงๆเราก็มองอีกอย่างหนึ่งว่าเราถือว่าเรา มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเรามีสิ่งที่รุ่น1รุ่น2ทำมาแล้วก็ถือว่ามีสิ่งที่เขาพยายามสอนให้เราเรียนรู้มาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเอาตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอด ถามกดดันไหมนะว่าทุกคนการทำงานทุกๆอย่างกดดันหมดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องนำตรงนั้นมาทำแล้วก็พัฒนาต่อไปอย่างไรเราดูข้อดีในทุกสิ่งนะคะแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ